สูตรธรรมชาติชะลอผมขาว คนโบราณใช้สิ่งนี้ค่ะ ชะลอการเกิดผมขาว ผมดกดำ และทำให้ผมนุ่มอีกด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KruMam Studio podcast อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับพืชผักสมุนไพร และการใช้ชีวิต สูตรธรรมชาติชะลอผมขาว น้ำมันงาสกัดผมขาว ทุกวันนี้การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษ กินอาหารหรือยาบางชนิดรวมไปถึงความเครียด ต่างส่งผลทำให้ผมหงอกก่อนวัยได้ ตามหลักโภชนาการ งาเป็นอาหารผมชั้นดี การโรยงาลงในอาหารแต่ละมื้อ ช่วยป้องกันปัญหาผมหงอกก่อนวัยได้ เพราะในงามีวิตามินอ ีและกรดไขมันจำเป็นสูง ทั้งยังมีโปรตีน วิตามิน บี และเกลือแร่ต่างๆ นอกจากนี้คนโบราณยังนำน้ำมันงามาช่วยสกัดผมขาว เพื่อให้มีผมดกดำดูอ่อนกว่าอายุจริงไปหลายปี ทั้งยังช่วยบำรุงเส้นผมที่แห้งเสีย ให้มีน้ำหนักและชุ่มชื่น มีสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ ส่วนผสมนะคะ น้ำมันงาสกัดเย็น ชนิด Extra Virgin สองช้อนโต๊ะ วิธีทำ ชโลมน้ำมันงาให้ทั่วเส้นผม นวดหนังศีรษะให้ทั่วประมาณ ห้า นาที คลุมด้วยผ้าชุบน้ำอุ่นบิดหมาด หรือหมวกคลุมอาบน้ำ ทิ้งไว้ สามสิบ นาที สระผมด้วยแชมพูตามปกติได้เลยค่ะ เคล็ดลับการนวดน้ำมันกระตุ้นผมดกดำ การนวดด้วยน้ำมันงาจนอุ่น ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตของหนังศีรษะ ช่วยกระตุ้นการงอกของเส้นผม และช่วยให้วิตามินเกลือแร่ต่างๆ ซึมสู่รากผมได้ดี ช่วยให้รากผมแข็งแรง ผมกลับมาดำเป็นเงางาม สูตรนี้ใช้แค่น้ำมันงาตัวเดียวเองค่ะ และสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน ถ้าข้อมูลนี้ดีและมีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ KruMam Studio podcast จะหาสาระดีๆ ส่งมาให้ที่บ้านในทุกๆวันเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สมุนไพรสุขภาพและความงาม สวัสดีค่ะ